แต่ว่าเรารู้มาก่อนแล้วแหละแต่ว่าเรารอการยืนยันจากกระทรวงการต่างประเทศเพื่อให้ชัดเจน
ให้ชัดเจนก็ยังไม่เชื่อ
ใช่
เพราะว่า กลัว ว่า หลบได้
ทางญาติเพราะว่า ญาติจะรับทราบข่าวสารจากจากจากเพื่อนแรงงานที่แจ้งข้อมูลให้นะครับทางญาติ
มูขอโทษมาหาพ่อแม่
โทรหาพี่สาว โทรหาพี่สาวนาย
คุยกันตลอด
ไปทำงานในต่างประเทศนะครับ ภายในประเทศนะครับทางประกันสังคมเนี่ยเขาก็จะตรวจสอบนะครับ
ไม่รู้มัน
กันหลายคน
จำไม่ได้ สามสิบเก้าเนาะแกเป็นสาม
พี่เจนปีปีไหนพี่เจนอายุเท่าไหร่
ปียี่สิบเอ็ด แกไปยี่สิบเอ็ด
ไป
มันเต็มมันเหรียญตัว
ตื่นกล่องบ่
เฮ้ยกับว่าเคยกันนี่จากเที่ยเนาะ
เออก็อยู่ซื้อไปครับ
ไปย่างไปเลยค่ะทั้งคุณ จ้าจ้าอยู่ทั้งหลังจ้า
ครับเปิดทำประกันชีวิตครับ
ค่ะค่ะ ก็เลยอยากจะมาสอบถามว่าได้ทำประกันไหมอะไร
มันค่อยเลย ได้ประมาณแสนสี่นะ
อ๋ออะไรก็ประมาณประกัน
คนอยู่ในห้องเมียไปเที่ยวกัน
ย้ำกังเวทยังสีแม่นบ่
บอกกันเที่ยงนะ
มือเพิ่นสิเสียชีวิตนั่นคุยกับแม่ตลอด คุยกับแม่ว่าคือฮอดแม่ได้หลายสงครามแม่น่ะยินบ่เสียงปืน ได้ยิน เสียงระเบิดโดยแม่ ว้ายไปอัดมันมายังทายไม่แม่โคมา เอาอันดบดีเด้อลูก ไปลบไปลบ อันผมก็เป็นไข้สองสามมื้อแล้วแม่ว่าซั่น ก็เลยว่าเออกินยาเด้อลูกว่าซั่น อันไปหลบไว้ไว้ หลบซะก่อนแม่ว่าเสียงระเบิดว่าซั่นเว้าแล้วแม่ก็เสียใจมาแต่พุ่นเลย
แม่
อันอันสงครามแล้วนี่มาเนี่ยเด้อลูกมาได้เท่าใดก็มาแม่บ่ให้อยู่ แม่ต้องการแต่ลูกแม่บ่ต้องการเงินจักเม็ด ขอให้ลูกกลับบ้านแม่ก็เลยว่าจั่งซี้
หลังหลังจากฮู้ข่าวแล้วเป็นได้แม่
เขาก็ว่าครับครับผมสิเมือหาแม่ ผมคิดฮอดแม่หลายหลายว่าซั่น
ตีตี ตีสี่นี่ก็โทรมาอีกสำเนียงหนึ่ง โทรมาบัดนี้ว่าแต่เสียชีวิตแล้วว่าซั่นเอ้า โอ้ย
ว่าแต่สิมาบ่มาจักเที่ยว่าซั่นแม่ว่า
แม่ครับลูกลูกชายพี่สมควรเนี่ยเป็นเสาหลักครอบครัวเราบ่
เพิ่นก็ นี่อยู่เพิ่นก็เคยช่วยพ่อแม่อยู่ดอก แต่เพิ่นบ่ทันไปเมืองนอก
ไปมี ครอบครัวแล้วมันก็
เพิ่นไป อั่น มีครอบครัวแหน่เพิ่นก็ให้เราเด็กน้อยไปนั่นนะเพิ่นก็มีอันนี้เนาะ
มีภาระ
ขอบคุณหลาย ๆ ที่มา อั่น ดูแล
ได้ศพกลับบ้านอย่าได้เท่าทานตอนนี้ให้มันเป็นศพมาก็ยังดีนะอย่า
อยากได้ศพกลับบ้านมาทำบุญ อิโตนลูก
อย่าเป็นทานเป็นเท่ามันนะ
อืม
ให้เขามา อั่น ด้วยดีจ้า
คือใจแม่ใจพ่ออยากให้ลูกมาเป็นตัวตนได้เนาะ
จ้า เพิ่นอยากให้มาเป็นจั่งซี้ ช่วยเหลือแหน่เด้อ เอาลูกเอาหลานกลับบ้านกลับเมืองไวไวแหน่เด้อ
แต่ผมเบิ่งงอน มีไปเรียกยวนกูจักแล้วเบิ่งงอนแต่งอนผมก็เบิ่งรู้แล้วว่าลูกเจ้าของ
ใส่กางเกงก็ลายบ่อยอยู่มันขึ้นใส่จั่งซั้น
มีไปเรียกอยู่
ของชาวกาฬสินธุ์ไปทำงานที่ประเทศอิสราเอลจำนวน สองร้อยสามสิบ คนนะครับ แล้วก็ในพื้นที่ที่ทางใต้ที่เกิดปัญหานะครับ มีแรงงานกาฬสินธุ์เนี่ยไปอยู่ที่ทางเขตทางใต้โซนทางใต้เนี่ยอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คนนะครับ นะครับก็เราก็ต้องคอยดูแลนะครับดูดูดูข้อมูลนะครับแล้วก็คอยประสานงานกับ ในพื้นที่นะครับถ้ามีข่าวในลักษณะของมีแรงงานกาฬสินธุ์ที่ประสบปัญหานะครับเราก็ได้ลงพื้นที่นะครับให้การช่วยเหลือและก็นำความห่วงใยจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับ